สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาทำวุ้นไข่หอมหวานกรุบกรอบไม่คาวเย็นชื่นใจอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำสะอาดมา หกร้อยมิลลิลิตร ใส่ผงวุ้นตราโทรศัพท์ลงไป สาม ช้อนชา คนให้ผงวุ้นละลาย จากนั้นเราจะพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไข่ไก่สองฟองนะคะ มาตีผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะสำหรับผงวุ้นของเราก็แช่ในน้ำครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาต้มเลยค่ะ ใช้ไฟกลางในการต้ม ระหว่างที่ต้มเราก็คนหม้อตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ผงวุ้นติดก้นหม้อค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณ ห้าถึงหก นาทีด้วยไฟกลางเพื่อให้หม้อเดือดดีค่ะค่ะ สำหรับหม้อของเราก็เดือดได้ประมาณ สอง นาทีแล้วนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ผงวุ้นก็ละลายหมดแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ตักขึ้นมาดูนะคะ ถ้าไม่มีเหมือนเม็ดทรายติดขึ้นมาก็แสดงว่าผงวุ้นของเราละลายหมดแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ความหวานเพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายดีพอน้ำตาลของเราละลายหมดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ไข่ลงไป ทยอยใส่ลงไปให้เป็นเส้นๆยาวๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนๆนะคะพอเราใส่ไข่ลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กลิ่นมะลิลงไป สามถึงสี่ หยดเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ เคี่ยวต่อสักประมาณ หนึ่ง นาทีเพื่อให้ทุกอย่างสุกดีนะคะพอทุกอย่างสุกได้ที่แล้วค่ะ เราก็ปิดแก๊สยกออกนำไปเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะสำหรับพิมพ์ที่เราเลือกใช้วันนี้เราเลือกใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนดอกกุหลาบสวยๆนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นพิมพ์แบบไหนก็ได้ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตักวุ้นใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ พอตักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที พอครบ สิบ นาทีเราก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้วุ้นของเราเซตตัวค่ะ ค่ะสำหรับวุ้นของเราก็แช่ในตู้เย็นครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาแกะออกจากพิมพ์ค่ะ วิธีแกะนะคะก็จับคว่ำแล้วก็ค่อยๆกดแล้วเขาก็จะออกมาจากพิมพ์ได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำวุ้นไข่แบบง่ายๆหอมหวานกรุบกรอบเย็นชื่นใจไม่คาวอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ